เช้าตรู่ของวันที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศโคราชก่อนพุ่งตรงไปยังชายแดนไทยกัมพูชาเสียงเครื่องยนต์คำรามก้องฟ้าแสงไฟจากหัวเผาหลัง Afterburner ฉีกความมืดออกเป็นทางยาวท่ามกลางความเงียบของพรมแดนการโจมตีทางอากาศครั้งนี้ถือเป็นปฏิบัติการที่รุนแรงและเร่งด่วนที่สุดในรอบหลายปี เครื่องบินไทยเข้าปฏิบัติการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ของกัมพูชาที่ถูกระบุว่าเป็นแหล่งสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงรายงานภาคสนามระบุว่ามีเสียงระเบิดดังต่อเนื่องควันดำพวยพุ่งขอ พื้นฟ้าหลายจุด การโจมตีครั้งนี้เป็นการแสดงแสนยานุภาพที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคและสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาลกัมพูชากองทัพอากาศไทยดำเนินปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยความแม่นยำสูงและการวางแผนที่รัดกุมเครื่องบินขับไล่ F-16 ถูกจัดขบวนบินแบบลับสุดยอดออกตัวก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามหน่วยข่าวกรองได้ระบุตำแหน่งของศูนย์บัญชาการและคลังเก็บอาวุธหลักของกัมพูชาไว้อย่างชัดเจน เครื่องบินโจมตีด้วยความแม่นยำสูงลดความเสียหายต่อพลเรือนแต่สร้างความเสียหายทางยุทธศาสตร์อย่างรุนแรง นักวิเคราะห์ทางทหารชี้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการตอบโต้แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างแข็งกร้าวว่าประเทศไทยพร้อมป้องกันอธิปไตยอย่างถึงที่สุดทันทีที่ปฏิบัติการทางอากาศเริ่มขึ้นหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกไทยถูกสั่งเตรียมกำลังเต็มรูปแบบหน่วยแพนเทอร์ดำและคอบร้าซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วได้เคลื่อนกำลังเข้าใกล้แนวชายแดนเพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญการประสานระหว่างกำลังทางอากาศและภาคพื้นดินเป็นหัวใจสำคัญของแผนยุทธศาสตร์ใหม่นี้เพื่อให้การโจมตีมีประสิทธิภาพและสามารถควบคุมพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วหาก หน่วยรบพิเศษเหล่านี้ผ่านการฝึกภารกิจความเข้มข้นสูงมาโดยเฉพาะพร้อมรับสถานการณ์ปะทะทุกเมื่อยุทธบดินทร์คือชื่อรหัสของปฏิบัติการครั้งนี้ซึ่งเป็นการปรับแผนยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ของกองทัพไทยจากการตั้งรับแบบดั้งเดิมสู่ยุทธศาสตร์เชิงรุกที่เน้นความรวดเร็วความแม่นยำและการบูรณาการของทุกเหล่าทัพกองทัพไทยวางเป้าหมายให้การปฏิบัติการเป็นแบบจู่โจมแล้วจบเพื่อลดความเสียหายและควบคุมได้ภายในระยะเวลาสั้นที่สุดการปรับยุทธศาสตร์ครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสัญญาณความตึงเครียดชายแดนที่รุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องใน ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการประณามทันทีหลังการโจมตีโดยกล่าวหาว่ากองทัพไทยละเมิดอธิปไตยและสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ แต่ทางฝ่ายไทยยืนยันว่าจุดที่ถูกโจมตีเป็นฐานทัพและแหล่งเก็บอาวุธซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกเผยแพร่โดยฝ่ายไทยชี้ให้เห็นโครงสร้างที่คล้ายกับฐานยิงขีปนาวุธขนาดใหญ่และระบบเรดาร์ขั้นสูงสถานการณ์นี้ทำให้บรรยากาศการทูตในภูมิภาคตึงเครียดยิ่งขึ้นม้วนหนังสือย่อหน้า7พื้นที่ชายแดนเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกพลเรือนจำนวนมากในฝั่งกะ มาพูชาถูกอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงขบวนรถหลบภัยและกลุ่มผู้ลี้ภัยเริ่มเคลื่อนตัวไปยังพื้นที่ปลอดภัยองค์กรด้านมนุษยธรรมได้ออกมาเตือนถึงวิกฤตมนุษยธรรมที่อาจเกิดขึ้นหากการสู้รบขยายวงกว้างขึ้น เหตุการณ์นี้ตอกย้ำความเปราะบางของชายแดนและความรุนแรงที่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงองค์กรระหว่างประเทศและอาเซียนเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดกลั้นและเปิดโต๊ะเจรจาทันทีนักวิเคราะห์ระบุว่าหากสถานการณ์บานปลายอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคกัมพูชามีพันธมิตรสำคัญอย่างจีนขณะที่ไทยได้รับการสนับสนุนจากหลายประเทศพันธมิตรตะวันตกความขัดแย้งนี้จึงมีศักยภาพจะกลายเป็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนหนึ่งในจุดแข็งของปฏิบัติการยุทธบดินทร์คือการผสานกำลังรบไซเบอร์หน่วยไซเบอร์ของไทยได้โจมตีระบบสื่อสารและเรดาร์ของกัมพูชาทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตรวจจับและตอบโต้ได้ทันเวลาการปฏิบัติการลักษณะนี้สะท้อนยุคสงครามสมัยใหม่ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญไม่แพ้การรบภาคพื้นดินกองทัพภาคพื้นดินของไทยได้เตรียมกองกำลังปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องเข้าประจำการบริเวณแนวชายแดนเพื่อเตรียมพร้อมสนับสนุนภาคพื้น ดินกองกำลังเสริมถูกส่งไปยังแนวหน้าทั้งทางบกและทางอากาศบ่งชี้ว่าปฏิบัติการอาจยืดเยื้อหากการเจรจาไม่ประสบกองทัพกัมพูชาเองก็เริ่มเคลื่อนกำลังเสริมไปยังจุดยุทธศาสตร์ใกล้ชายแดนมีการเคลื่อนย้ายยานเกราะและระบบป้องกันภัยทางอากาศเพื่อเตรียมตอบโต้ทันทีสื่อของรัฐกัมพูชาเริ่มปลุกกระแสชาตินิยมเรียกร้องให้รัฐบาลปกป้องศักดิ์ศรีของชาติประชาชนจำนวนมากออกมาแสดงพลังสนับสนุนกองทัพและกดดันให้มีการตอบโต้แม้สถานการณ์จะร้อนแรงแต่ช่องทางการทูตยังไม่ถูกปิดไทยส่งสัญญาณผ่านอาเซียนว่าพร้อมลดความตึงเครียดหากกัมพูชาหยุดการเสริมกำลังและถอนอาวุธยุทโธปกรณ์ออกจากแนวชายแดนขณะที่กัมพูชาก็ยืนยันว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อไทยหยุดการปฏิบัติการทางอากาศทั้งหมดสถานการณ์นี้จึงกลายเป็นเกมต่อรองที่ละเอียดอ่อนและเปราะบางนักยุทธศาสตร์ชี้ว่ายุทธบดินทร์เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านทางความคิดของกองทัพไทยจากยุทธศาสตร์เชิงรับไปสู่ยุทธศาสตร์เชิงรุกเชิงรุกเชิงป้องกันด้วยความเชื่อว่าการโจมตีอย่างเฉียบพลันสามารถยับยั้งสงครามใหญ่ได้ในระยะยาวอย่างไรก็ตามนักวิชาการบางส่วนเตือนว่ากลยุทธ์ลักษณะนี้อาจยิ่งกระตุ้นความ ขัดแย้งให้รุนแรงขึ้นสถานการณ์นี้ยังถูกจับตามองจากมหาอำนาจโลกอย่างใกล้ชิดสหรัฐเรียกร้องให้ไทยใช้ความอดกลั้นในขณะที่จีนออกแถลงการสนับสนุนกัมพูชาและเตือนว่าการละเมิดอธิปไตยของพันธมิตรเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ความแตกต่างของจุดยืนจากทั้งสองขั้วอำนาจยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้กับความขัดแย้งเมื่อค่ำคืนปกคลุมแนวชายแดนความเงียบงันเข้าปกคลุมพื้นที่ที่เพิ่งผ่านเสียงปืนและเสียงเครื่องบินคำรามกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงประจำการเต็มกำลังสายตาทุกคู่จับจ้องไปยังขอบฟ้าที่มืดสนิทนักการทูตเร่งหาทางออกเพื่อ อุติกฤตขณะที่ทหารทุกนายรู้ดีว่าเพียงคำสั่งเดียวสามารถเปลี่ยนความเงียบนี้ให้กลายเป็นสนามรบอีกครั้งปฏิบัติการยุทธบดินทร์ได้ถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์แล้วว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความขัดแย้งไทยกัมพูชา